อะไรนะลืมลืมสีฟ้าแหละแล้วไหลมันไหลลอยแบบเหมือนว่าปล่อยให้อะไรมันผ่านไป
ใช่เลย อืมอืมอืม
เดี๋ยวนะขอนแก่น
อันนี้เดาๆเอานะ
ขอนแก่นมันอยู่ไหน
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมี
ขอนแก่นมันอยู่ตรงนู้นเนี่ย
อีหลีป่ะ
แฟนบ้านอยู่แดน
จริงป่ะ
อีสาน
บ้านไม่อยู่อุดรเหรอ
บ้านขอนแก่น
ฮะ
บ้านไม่อยู่อุดรเหรอ
ดิ
เออบ้านอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นกับอุดรข้างกันใช่ปะ
ติดกัน
ติดเหรอพี่
ติดกันดิ
เหรอ
เอาอยู่อยู่ขอนแก่นหรือเปล่าเฮ้ย
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคย
ก็แล้วทำไมตอนนั้นพ่อพ่อคุณบอกว่ามุกอยู่อุดร
แฟน บ้านอยู่แดน
หรือพ่อพ่อมุกเป็นคนอุดรป่ะ สักอย่าง
น้องเป็นสาววัยอ่อน
มุกขอนแก่น
ใกล้ๆกัน
ได้แต่น้อย
ขอนแก่นแล้วก็อุดร อุดรแล้วก็หนองคาย
หนองคายแล้วก็ตรงไหน
หนองบัวลำพูแล้วก็สกล
หนองคายแล้วก็ น้ำเหลือง
แล้วตรงไหนโกลกอ่ะ
น้ำเหลืองคายก็มา
ที่ต่างจังหวัดตอนคืนเงียบปะ
ฮะ
ต่างจังหวัดตอนคืนเงียบปะโคราช
ไม่สำหรับโคราชก็ไม่ค่อยเงียบ
ฮะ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 
แล้วที่ไหนที่เงียบ
มันก็แล้วแต่นะบางที่แต่บางที่ยังเงียบจริงนะอย่าง
ฮะฮะฮะ
อุดร
ฮะ
อุดรกลางคืนเงียบ
เขาชอบเขาชอบโคราชเขาชอบถนนเพราะถนนมันโล่งเวลาผ่านเขารู้สึกว่าเป็นเมืองแบบถนนมันใหญ่อะ
ผิดละขอนแก่นนั่นแหละโล่ง
จริงเหรอ จริงเหรอไม่เขาผ่านจากข้างนอกมั้งแล้วแบบถนนแบบคือพอผ่านโคราชจะรู้เลยเพราะมันจะโล่งแล้วแบบกว้างๆอ่ะชอบอ่ะ
ไปตอนไหนล่ะ มันเป็นทางบายพาสหรือเปล่า
ไม่นะ